สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ไปบ้านนอกไหมมา
โอ้ย
โอ้เราเอิญง่ายๆบ่มาเราเนาะ
ไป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 แล้วไปแล้ว
ฝ่ามือล่ำจักบาทอยู่
ให้อีกแล้ว ให้อีกแล้ว
ยามเอิ้นอยู่เอิ้นกินในฟ้ามา
ก็เฝ้าอยู่ก็เฝ้าอยู่ ก็เฝ้าอยู่
เอิ้นเฮ็ดเบี้ยละฟ้าแล่นหนี
เออเอิ้นกินแล้วแล่น
จ้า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 ผมเฝ้า
มื้อเที่ยง
ใช้
อยู่
ลุงช่างนะคะ
เนี่ยมันถึง
เอิ้นกินแล่นไส้ประดาคือเดียว
พร้อม YouTube นะคะ FC
มันกินแล้วใช้ใส่แล้วนี้
ยามเฮ็ดเบี้ยแล้ว
แล้วเนี่ย
เป็นฤดูโรคหัวใจน่ะ
เป็นแค่ครั้งเดียวนั่นแหละลุงมันไม่ได้เป็นดูหรอก
ยามเฮ็ด ยามเฮ็ดเวียกน่ะเป็นโรคหัวใจ
วันนี้แม่สม
ยามกินบ่เป็นเลยโรค
รชัยพรนะก็เลี้ยง หมูหันนะคะ ลุงช่างและทีมงานนะคะ
3 โมง รอหมุน ฉันมาแล้วฉันแวะไปบ้าน วันนี้ทางประกัน แวะไปบอกเอาใส่เดียวจะใส่เดียวใส่สองคน ใส่สอนเอาไว้บ้างสอนบ้างเศษอาหารกิน ใส่เศษอาหาร โอ้ยหน่อยเจ้า
เอาน้ำมาแล้ว
ต่อไปเขาจะแต่งให้เจ้ากินผู้เดียว
แล้วชก
ข้างนอกจะแหลมบ่
มาผู้เดียว
ไม่ยัง
คอยเอาเลย
เอาผู้ใดเอามาไว้เลย
ผมมองไม่อยู่
เกิดอันแย่งกันแล้วตอนนี้
โอ้ยบ่จองจังซี่แหม
ลิง
ก็เอามาจากทางคุณมาบ้างไปแล้ว แล้วจองมาแล้ว
มีความสุขนะ
ร้านนี้มาเลยบ่
หมูหันนะพี่น้อง
สบายไปเลย
เอาเพื่อนอะไรของเราไป
ยังมือพอเลย
ว่ามันเอียงเนาะว่า
อันนี้มื้อเที่ยงนะมื้อเย็นเลี่ยงนะเลี่ยงเย็น
เอามีดมาพอดัก
เอาลิ้นบ่นั่น
น้ำนี้มา
เจ้าลิ้นสุดไปพอนี่
เอาห่างซื้อเธอแบบนี้
ลิ้นสุดแล้ว โอ้ย ก็แล้วเอ้าก็จะละลิ้นเหรอวะ นี่มือพอเพิ่น กินตรงนี้เถียงพอมันนี่
แม่
ปลาค่อยแท้
แม่ โอ้ยนั่นบ่บักแตงนั่นบ่
โอ้
โอ้ไป ลุงเอิ้นเฮาอยู่เนาะ
มันอ้วนนี่มันนั่น สุดบทนะ
ไม่เป็นคือก็ไม่เป็น
เราบอกว่าบึ้งก่อน เราเปิดประตูไปปลุกเด็กหน่อย ก็จะเจ้า มาต้องโตแล่ออกมาเหมือนว่าเอ้ยไปแล้ เอาไปแล้วเป็นยังไง แลนมาอีหมา มามึงอาบน้ำไหม
ไปปลุกเล็กน้อย ไปปลุกเล็กน้อยมาว่าละอัน
จ็อกกี้ก็เล็กกูแลนไปมันเล่นน้ำน้ำมันเล่นตุ่มแลนมา
ไป
หมาหมา
เอ
เออ
อคือคนนี่ละมาส่งโตนะ ไปแล้วเขาว่าแอ๊กแอ๊กมันก็มีมา
มันจะจำบอกแต่ละ
ไปอยู่
พี่โก
ไง
พ่ออยู่ตลอดเนาะเจ้านี่เนาะ
อ้าว
พ่ออยู่ตลอดเลย
พี่แอนกินไม่ได้เนาะ หนูเจนะพี่
กินแล้ว
ก็จะปิด
เจนะ
หนูกินข้าวก่อนลุงแล้ว
เดี๋ยวจะปิดร้านเลยไม่ได้กินแล้วเจ้าน่ะ
ไอ้พ่อนี่
มาถึงปุ๊บก็กินข้าวเลย
อ้าวฟังมันฟังรู้เรื่อง
อิ่มแล้ว
เอาไปยาจี
เนี่ย
มองฟังรู้เรื่อง
เมื่อนี้เขาถามเจ้าจะได้ตอบได้เด้นี่พวกหูนี่เด็ก
เดี๋ยวว่านะ
<laughs> โอ้เสียงกรอบดังมากย่าชิกัดที่หนึ่งกรอบเลยเมื่อกี้
มันนุ่มมาก
ก็บอก
เออกรอบเลยเมื่อกี้โอ้
อืม
ลุงพันธุ์กินเยอะๆลุงพันธุ์
หมูกาย
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
ลุงพันธุ์เริ่ม
ไม่ดูไก่
จะผอมแล้วนะ
จ้า
คิดหลาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาตำแจงตำแจง
มาแล้วมาแล้วนะคะ
คิดหลายแล้วจอย
มาแล้ว
มันจะไม่ได้จอยแล้วเริ่มอ้วนแล้วเริ่มมีพุงแล้ว
อ่ะครัว รวมใจเดี๋ยวค่อยจะยืนกิน
อืม
ป้าดา ป้าดากินข้าวน้อยๆเจ้านะ กินหมูหลายๆไม่อ้วน
น้องผมน้องผม
นั่งทาง
แม่คำใสนั่งติดพ่อฟื้นเลย
ได้เหรอ
จะให้นั่งทางครัว
มานั่งข้างที่พูดมานั่งข้างที่รักเจ้าสิมา
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งตีกันเด้
เมื่อเราก็ป้อนเขาไม่ได้เห็นมาตาเพิ่นป้อนเขากันนะ
บ่ โอ้ยบ่ป้อน
ป้อน
ว้าย
พูดแล้วย่างมาแต่พุ่นเมื่อนั้นน่ะอีป้อนน่ะ
ผมว่ามันก็ตัดรอบ
มาเลย เห็นตำหุ่งโบราณแล้วมาเราตับซ่อนก่อนเลยแล้วมาถามเลยบ่ได้ตำ
พี่ติ๊บเก่ามาพี่
เต็มคำเลย เราหูว่าอีเบะตำ
ติ๊บเก่า
เออก็ดีแล้วล่ะลูกเอ้ยดีแล้วดีแล้ว
เราเห็น เมียเราตำ
ให้กำลังใจเมียจังสั้นละเขาจึงจะตำให้
ตำหุ่งโบราณ เออ ตำหุ่งบอก
เนี่ย นี่ติ๊บเก่านี่เต็มติ๊บหนึ่งเต็มหัว
เติมพลังก่อนนะรอรถปูนมานะ
อันนี้
FC
ถ้าค่อยไม่ปิดร้านมันก็เรียบร้อย
อ้าว เมื่อเช้านี่คือว่าไปกิจกรรมนั่นคือมาไวแท้
อ๋อเดี๋ยวเราก็มา
กิจกรรมมาพร้อมบ่ ไอ้ไม่น้อยก็มาพร้อมบ่
ฮะ ไม่แล้วมันก็อยู่
โอ้
ไปดูมันกำลังขับเปิดงานแล้วก็
อืม
มักจะให้ไปเต้นให้ไปนั้นน้ำเขาแล้วก็มา
อืม
มันไปเต้นอยู่เวที
บ่
อ๋อเห็นแล้ว
เต้นเลย
เนี่ย
โอ้ย
เชิญผู้ปกครองไว้
ผู้ก็ซับไปให้ไข่กินได้เด้อ
จ้า
เราบ่อยู่เราเมื่อกรุงเทพ
เออเดี๋ยว
อืม
ป้าตอนเด็กหันไปทาง
ไปยังไป
ไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ
งานไปส่งก่อน
ส่งงานมั้ง
อืม
ส่งงาน
ไปโรงงาน
ไปสองสามมื้อแล้ว
งานเฮ็ดผู้เดียวเนาะ งานฝีมือ
ทำบอก
สอนก็เป็นก็สอนเนาะ
ตั้ง
นี่แต่ว่าเขาบ่สอนเนาะ
ก็ตั้งให้มันถือกู
เขาอีอย่างเฮ็ดบ่ถูกใจเขา งานละเอียด มันหัก มือบ่ค่อยบ่ดึงบ่ได้มันบ่นั่นมันหลวม
เอาแข็ง
พักที่ลำบากเจ้าเจ้าเด้อ พัก เดี๋ยวเขาจะกดมือเจ้าพันเอว
เอาเนี่ยเจ้าไก่เราก็
ประคด
โอ้ยเราขายนะ
อืม
โอ้มันมีเฮาเพื่อนเอ้ย
ตาม
นะแอดแอนก็ทานข้าวแล้วนะคะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ่เรื่อง
ก็ไม่ได้ทานพร้อม ลุงและเพื่อนๆนะคะเพราะว่า
มีน่ะปาดมีน่ะ
กินข้าวเสร็จก่อนนะคะ
เอาไปให้โพสเนี่ย
ก็ทานน้ำพริกเจนะแล้วก็มีผักนะ แล้วก็มีผลไม้แตงโมนะคะ กินเรียบร้อยนะ
เอาไปโคตรสีเอาไหม
น้ำตก
ของเอาอ่อนตู้บ่กิน นี่
ก่อน ก่อน
พอแล้วพอแล้ว
อืม
กินหน่อยเนาะ
เอ้าแม่โทรศัพท์บ่แม่
อ้วน
โทรศัพท์ไผ่ดัง
ฮะ
โทรศัพท์ไผ่ดังโทรศัพท์แม่บ่
ครับ มีงานบ่
<laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังให้แอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ